สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวภัทรวดี สุขคง รหัสนักศึกษา 62121684101 เลขที่ 17 ห้อง 6 ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันได้รับหน้าที่จากอาจารย์เต๋าให้มาแนะนำโรโมเดลของตัวเอง ไปดูกันเลยค่ะ พื้นที่ 71% ของพื้นผิวโลกคือมหาสมุทร ดังนั้นหากเราอยากออกไปเจอโลกกว้าง เราก็ควรที่จะเรียนดำน้ำค่ะ กีฬาดำน้ำเป็นกีฬาที่มีความเสี่ยง ความอันตราย แต่ก็มีความสนุกในตัวค่ะ การที่เราจะดำน้ำได้นั้น ผู้ดำน้ำต้องรู้จักอุปกรณ์ต่างๆ การใช้งาน การสวมใส่ และกรณีฉุกเฉิน รวมถึงภาษามือและภาษาท่าทางต่างๆ ที่เราต้องใช้ใต้น้ำด้วยค่ะ หากจะเปรียบกีฬาดำน้ำกับความเป็นครู สิ่งแรกที่ไม่ว่าจะเป็นครูหรือนักดำน้ำต้องมี ก็คือความรู้ ทักษะพื้นฐาน ที่จะนำไปสอนหรือนำไปใช้ใต้น้ำค่ะ นักดำน้ำทุกคนต้องรู้จักทักษะการดำน้ำ ต้องรู้จักอุปกรณ์ต่างๆ เปรียบเหมือนกับครูที่ต้องมีความรู้ ทักษะและพื้นฐานที่จะนำไปสอนเด็ก ถ่ายทอดสู่เด็กๆได้ค่ะ สิ่งสำคัญอันดับถัดมาของนักดำน้ำและครูคือเวลาค่ะ นักดำน้ำต้องใช้ถังอากาศเพื่อลงไปใต้น้ำ ซึ่งถังอากาศมีเวลาจำกัด ก็เปรียบเหมือนกับชีวิตของครูที่เรามีเวลาจำกัดค่ะ เมื่อเรามีเวลาจำกัด เราก็ควรใช้เวลาที่เรามีให้คุ้มค่าและมีค่าที่สุด เราควรสั่งสอนและถ่ายทอดให้นักเรียนอย่างเต็มความสามารถ และสิ่งสุดท้ายที่ไม่ว่าครูหรือนักดำน้ำจะขาดไม่ได้เลย คือสติในการใช้ชีวิตค่ะ หากเรามีสติในการใช้ชีวิต ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราก็ย่อมประสบความสำเร็จได้ค่ะ และนี่ก็คือโมเดลของดิฉัน ความเป็นครูของดิฉันอยู่ในใจเสมอ ขอให้ทุกคนผ่านช่วงโควิดนี้ไปให้ได้นะคะ และดิฉันพร้อมที่จะดำน้ำหลังโควิดค่ะ ตึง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 